ตีสนิทสะกิดกอง
มายังเฟียวเฟียวงอกกับเราใจยังไม่เคยชิคกะเดยชิคกะเดยชิคกะเดยชอบเธอจังเลยเฟดเฟ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะจิรีดและตีสนิทสกิดกองมาแล้วค่ะมาแล้ว วันนี้จิรีดพาคุณผู้ชมมาบุกกองถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ ของค่ายเพลงอาร์สยามกันอีกเช่นเคย วันนี้เรายกกองถ่ายทำมากันที่ โกดังสุพรรณาวาอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ กับซิงเกิลเพลงใหม่เพลงนี้ ที่น่าจะถูกอกถูกใจ หนุ่มแว้นสาวสกอยกันแน่ๆ เมื่อหนุ่มเฟี้ยวฟ้าวกับสาวฟรุ้งฟริ้ง เอ็ม-ซาช่า อาร์สยาม ชวนมิตรแว้นแฟนสกอยแก๊งสแกน ออกมาวีดวิว กับเพลง มาอย่างเฟี้ยว ที่หนุ่มแว้นโสดสนิท คิดจะจีบสาวไปเป็นสกอยซ้อนท้ายมอไซค์ด้วยลีลาการจีบที่สุดจะยียวนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเอ็มครับ
ซาชาค่ะอาสยาม
ครับผมใช่ จริงๆแล้ววันนี้เรามาถ่าย MV ซิงเกิลใหม่ของเรานั่นเองนะครับ
ใช่ ชื่อเพลงว่า
มาอย่างเฟี้ยวโอ้โห
อ้าวโห
เห็นสีสันแต่งตัวแบบนี้ ที่บ้านนี่แต่งตัวแบบนี้ทุกคนไหมน้อง
ไม่
พ่อแม่
อันนี้เป็นแค่คอนเซปต์
อ๋อพ่อแม่นี่ไม่แต่งเลยเฉยๆ
พ่อเป็นคนเรียบร้อย ก็
อ๋อ
ใส่เสื้อขาวอะไรประมาณ
อ๋อนุ่งขาวห่มขาวว่างั้นโอ่
ใช เขามาทำบุญแม่ก็เรียบร้อยไม่ค่อยพูด
้ ว่างั้นไป ชาวแก๊งชาใช่ไหมเนี่ยอันนี้
ใช่ไหนละพ่อหนูเองเนี่ย
เอ้าพ่อเลยเนี่ยสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่โอ้โหเฉยเฉย
พ่อเป็นคนเรียบร้อยพ่อเป็นคนเรียบร้อยใส่เสื้อขาวแม่ก็เรียบร้อยไม่ค่อยพูด
เฉยๆว่างั้นไป แล้วก็บอกนุ่งขาวห่มขาวนี่เขียวส้มขนาดนี้
อันนี้หนูไม่รู้อ่ะ
วันนี้มาให้กำลังใจลูกสาวแว้นสุดๆเลยพ่อครับคิดยังไงถึงแต่งตัวอย่างนี้ครับเนี่ย
ก็อยู่ที่บ้านพ่อก็แต่งตัวเบาๆอย่างเงี้ยลูก
นี่เบาแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้โห
ตรงกระเป๋าคิต
โอ้โหมีคิตตี้ด้วยนี่เบาแล้วนะครับเนี่ย
ตี้ฟุ้งฟิ้ง
เบาแล้วลูกเบาแล้วเบาแล้วถ้างานหน้าเนี่ยพ่อจะจัดให้หนักกว่านี้หน่อย
โอ้โหนี่ยังไม่หนักนะครับพ่อผมว่าหนักแล้วนะครับ
อย่างลูก
เดี๋ยวพ่อไปไหนต่อครับเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปสะพานสองลูก
สะพานสองไปทำอะไรครับ
พ่อมีไว้สัก50,000ลูก
แว้นนี่แข่งรถเหรอเนี่ย
ถูกต้องลูกถูกต้องเด็กมันหยามพ่อไว้แต่พ่อต้องไปเคลียร์มันหน่อย
เดิมพัน
เดี๋ยวจัดเลยพ่อจัดเลยไม่ได้รุ่นนี้
ไปเดี๋ยวพ่อไปก่อนนะลูกนะ
ไปก่อนเลยพ่อชนะโชคดีเอาไป
ไปแม่มึงไป
โอ้ย ตายน้ำหนักก็ถ่วงรถไปเท่าไหร่แล้วจ้าไหนบอกว่าแต่งตัวเบาๆไง
ก็นี่ไงเบาๆเนี่ยพ่อหนูแหละเบาๆ
โอ้ยเบาแรงกว่าพี่อีกเนี่ย โอ้แรงเลยเนี่ย
อุ๊ยเลิศ
โชโชโชพ่อคุณแม่คุณก็เป็นไปกับเขาด้วยนะคะเนี่ย ว่าแต่คืนนี้คุณพ่อจะไปแว้นไปซิ่งที่ไหน ก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะคะ จีรีดละเป็นห่วงเป็นห่วงค่ะ แล้วกลับมาพบกับจีรีดและตีสนิทสกิดกอง พร้อมภาพความสนุกสนานจากเบื้องหลังมิวสิกวิดีโอเพลง มาอย่างเฟี้ยวของเอ็ม-ซาช่า อาร์สยาม ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ตีสนิทสะกิดกอง